สวัสดีครับ ผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มทนะ ปลื้มจิตรชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พัสมนคลินิกนะครับ ในห้องผ่าตัดเลย วันนี้นะครับมีเคสมาเสริมจมูกนะ เคสนี้นะครับเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวกล้องเข้ามาได้เลยครับผม อันนี้นะ ลองเข้ามาดูนะครับ ลักษณะของเคสนี้นะครับ เป็นคนไข้ที่มี hump เนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับผม แล้วก็เอ่อ hump ตรงนี้เนี่ยพอเวลามีอยู่ปุ๊บเนี่ย มันทำให้แบบว่าลักษณะทรงจมูกเนี่ยมันเป็นทรงจมูกที่ดูงุ้มลงแบบนี้นะครับ ดูออกไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ hump สูงมาก เห็นไหม
ทำสูงมากเลยค่ะแทบแทบเท่ากับปลายเลยเนาะ
ขึ้นมาหามุมให้เห็นนะ ให้เห็นนะ โอเค โอเค ดูออกไหมครับ นี่เนาะ เนี่ย ลักษณะแบบนี้ครับ บางคนเขาก็เรียกว่าจมูกแม่มดนะ บางคนก็เรียกว่าจมูกเหี่ยว แบบนี้นะ คือลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันปูดขึ้นไปแบบนี้ แล้วค่อยชะลูดลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูรูปก่อนทำนิดนึงครับ น้องพลอย นี่นะ โอเค กล้องหันไปจับภาพนิดนึง ดูออกไหมครับ คือลักษณะของทรงจมูกแบบนี้ครับ ก็คือพอลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีกระดูกตรงนี้นูนออกมา กระดูกตรงนี้เขาเรียกกระดูกฮัมนะครับผม มันก็จะปูดออกไปแบบนี้ แล้วก็งอลงแบบนี้ เป็นลักษณะงุ้มๆ เหมือนปากนก เหมือนลักษณะแบบเหมือนปากนกเหยี่ยวอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการแก้ปัญหานี้กันนะครับ โดยการที่หมอจะตะไบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนขึ้นไปเพื่อให้จมูกทรงใหม่เนี่ยออกมาเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าทรงแบบนี้ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ค่อยนิยมกันสำหรับผู้หญิงนะ ก็คือมันจะเหมือนเป็น เอ่อ มันเป็นลักษณะจมูกคล้ายๆเหมือนผู้ชายอะ
ค่ะน่าจะดูแข็ง
นะครับ ไม่เป็นที่นิยม ใช่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวอันนี้คือหมอมีการเหลาซิลิโคนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ซิลิโคนที่หมอเหลานะ หมอก็เหลาไว้หลายทรงเลยนะครับ เดี๋ยวหมอจะใส่เข้าไปให้คนไข้ดูนะครับผม ว่าชอบแบบไหนนะ โอเค เดี๋ยวกล้องจับไปตรงนั้นแป๊บนึงครับ
อย่างนี้ให้ดูรูปเอ่อลูกค้าก่อนทำนะคะจะสังเกตเลยว่าเป็นคนมีดั้งแต่ว่ามีฮัมเนาะมันก็เลยดูแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ไม่ค่อยหวานนะคะทำให้หน้าดูแข็ง
ระหว่างนี้นะครับ
ตอน
หมอก็จะเหลาใส่ซิลิโคนเข้าไปในจมูกคนไข้นะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้คนไข้ลุกขึ้นมาดูนะครับ ว่าคนไข้เขาชอบหรือเปล่าเนาะ กล้องอยู่ดูที่ภาพก่อนทำอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ได้ค่ะตอนนี้คุณหมอก็กำลังจะให้เราดูทรงเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะขนตาลูกค้าสวยมาก
เอาล่ะครับผมเพิ่งหน้ากล้องหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค เอาละครับผม เดี๋ยวขอครับ อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวกล้องกลับมาได้เลยครับผม อันนี้วางได้ละ อันนี้นะ อันนี้เป็นซิลิโคนทรงแรกนะ ที่ใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวจะให้คนไข้นะครับเขาลุกขึ้นมาดูนะครับ ว่าเขาชอบหรือเปล่านะครับ iPad วางครับ เดี๋ยวมาช่วยคนไข้เอาลุกขึ้นวางครับ อันนี้
อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอก็จะให้ดูทรงชัดๆอีกรอบนะคะ
โอเค คนไข้ลุกขึ้นได้เลยครับผม โอเค เอาละครับผม อันนี้นะครับ ก็หมอได้ใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วนะ แค่ลืมตาขึ้นนะครับ มองกระจกนิดนึงนะ โอเค ทุกคนหันซ้ายหันขวานิดนึง ให้กล้องเห็นนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของฮัมที่เคยมีเนี่ย มันหายไปละนะครับแต่ว่าอันนี้นะ
ค่ะ
ก็เออเป็นทรงที่แบบว่าเรียกว่าพุ่งเต็มที่นะครับ
โด่งมาก
แล้วก็ตรงนี้คือคือแบบว่า หัวตากับตรงสันเนี่ยก็คือใส่เต็มเนื้อที่เราไหวเลยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือว่ามันจะโด่งมากนะ แต่ว่าในความเห็นผมนะ ก็รู้สึกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ อันนี้คนไข้คิดว่าไงบ้างครับตอนนี้คุยกับหมอนิดนึง
เออ อันนี้ยังไม่ค่อยชอบค่ะอยากให้ละมุนกว่านี้ค่ะ
ครับ อ๋ออยากให้มันละมุนกว่านี้เนาะ
ใช่อยากให้ละมุนกว่านี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถามเป็นส่วนๆไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นตรงปลายชอบไหม
อืมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ตรงสันนะ
มันดูแข็งไปค่ะใช่ค่ะ
แข็งไปใช่ไหม โอเค แล้วก็หัวตามากไปไหม หัวตา
อืมมากไปค่ะ
มากไปเนาะ โอเคได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวซิลิโคนอันเนี้ยเดี๋ยวหมอจะเอาถอดออกมานะ คือตอนนี้หมอยังไม่ได้เย็บแผลปิดนะครับ แผลนี้เป็นแผลในนะอยู่ในรูจมูกคนไข้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหมอจะเอาซิลิโคนตัวนี้ออกมาแล้วก็เหลาแต่งทรงใหม่นะครับผม
ได้ค่ะ
ให้กับคนไข้เนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับคนไข้ค่อยๆนอนลงไปได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ
ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ คุณหมอก็
เดี๋ยวผมจะเอาซิลิโคนออกมานะ แต่ระหว่างนี้ขอให้ดูภาพก่อนทำหลายๆมุมนิดนึง
ได้ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับ
อันนี้นะคะเป็นรูปด้านข้างเนาะ แล้วก็ อยากให้ดูด้านหน้านะคะ นี่ด้านหน้า จะสังเกตลูกค้ามีดั้งอยู่แล้ว แต่ว่ามีฮัมนะคะ เสริมจมูกของเรานะคะ คุณหมอก็จะให้ลุกขึ้นมาดูทรงทุกเคสเลยนะคะ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอยากให้คุณหมอปรับตรงไหนก็คือสามารถแจ้งคุณหมอได้เลย จะได้ทรงที่ถูกใจกลับบ้านเนาะ นี่ค่ะก่อนทำด้านข้างและด้านหน้า อันนี้ลูกค้านะคะ request คุณหมออยากได้แบบว่าโด่งแต่ดูละมุนดูหน้าหวานนะคะ คุณหมอก็จัดให้ตามคำขอ
โอเค ระหว่างนี้นะครับ หมอเอาซิลิโคนที่ใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังจะเหลานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปให้ใหม่นะครับ โดยอันใหม่นี้นะ หมอจะลดตรงความตึงตรงบริเวณหัวตานะครับผม กับตรงสันจมูกนะครับผม
ค่ะ
ก็จะใส่เป็นตัวที่ดูละมุนขึ้นนะครับ ดูหวานขึ้นนะ แต่ก็ยังเน้นตรงปลายอยู่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการให้ลักษณะจมูกที่เป็นแม่มดเป็นเหยี่ยว ที่มีลักษณะแบบงองๆงุ้มๆของคนไข้เนี่ยหายไปนะครับผม ซิลิโคนที่จะใส่ในวันนี้นะครับผมก็เป็น Implant Grade นะครับผม เป็นซิลิโคนที่ตัวใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เป็นตัวที่ตรงเนื้อบริเวณปลายเนี่ยมีความนิ่มมากๆเลยนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเทรนด์ในการเสริมจมูกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะอยากให้มีลักษณะของปลายที่พุ่งขึ้นนะครับผม เอาละโอเคขอนิดนึงครับ อ่าสักครู่นะครับ อันนี้คือหมอใส่ซิลิโคนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้คนไข้นะครับเขาลุกขึ้นมาอีกทีนึงนะ อ่า iPad วางได้เลยครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือก่อนทำให้ดูอีกรอบนะ เดี๋ยวจะเราจะมาดู before after กันเลยนะคะ
เอาละโอเคครับอ่ะค่อยๆลุกขึ้นมาครับผมอ่ะกล้องมาได้เลยครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอเค โอเคครับผม อันนี้คนไข้ก็ดูกระจกอยู่เนาะ
อ๋อทรงนี้ชอบมากเลยค่ะหน้าดูละมุนขึ้นเลย
เนาะก็คืออันนี้ครับ
ใช่
ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้นะ ตรงตำแหน่งเนี้ย กับตรงเนี้ย คือหมอเหลาให้มันได้ slope ที่มากขึ้น
อืมค่ะชอบค่ะ
โดยที่ว่าปลายเนี่ย ก็คือยังเป็นเน้นความพุ่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คนไข้ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
โอเคชอบเนาะ
หน้าดูหวานขึ้นเลยใช่
โอเค ก็ถ้าชอบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวหมอก็จะให้คนไข้นะ นอนลงแล้วก็เย็บปิดนะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตดูรูป
ค่ะ
before after เทียบกันนิดนึงนะครับ ท่านั่งนะ
ค่ะ
เอาหน้าตรงก่อนเอาหน้าตรงก่อน
สวยมาก
หน้าตรงวางข้างๆเลยครับผม อ่าให้กล้องให้เห็นทั้งสอง ขยายให้หน่อยครับ ขยายให้หน่อย ขยาย อ่า โอเค อ่ะ กล้องให้เห็นคู่กัน คนไข้รบกวนมองกล้องนิดนึงครับ มองกล้องนิดนึง
รบกวนมองกล้องนิดนึงนะคะ
โอเคเอา iPad ขึ้นมานิดนึงครับผม โอเค อันนี้นะครับผมจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเนื้อจมูกที่ดูบานๆ ตรงนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
มันดูเล็กลงเลย เพราะว่าปลายมันถูกพุ่งขึ้น เดิมทีจมูกของคนไข้ที่มันงุ้มๆและมีหยดน้ำเยอะๆเนี่ย ไม่เหมาะกับทรงหน้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าคางคนไข้สั้นนะ จะทำให้หน้าช่วงกลางอ่ะดูยาวเกิน ลองดูสัดส่วนใบหน้าคนไข้ดีๆนะครับ ช่วงนี้กับช่วงกลางเนี่ย กับช่วงช่วงใต้จมูกจนถึงคางเนี่ย ช่วงเนี้ยคือมันกว้างไป และการที่ปลายจมูกมันมีลักษณะหยดน้ำแบบนี้มันยังทำให้หน้าช่วงกลางมันยิ่งดูยาว
ค่ะ
แบบนี้เป็นลักษณะของสัดส่วนใบหน้าที่ไม่สมดุลกัน การที่เรามาเน้นจมูกที่เชิดขึ้นนะครับทำให้จมูกตรงนี้ช่วงกลางมันดูสั้นลง ดูออกเลยไหมครับว่าใบหน้าดูเปลี่ยน
ดูออกเลยว่าเปลี่ยนเลยอะค่ะ
ใช่ แล้วก็ทำให้แบบว่าปลายจมูกที่เดิมๆงุ้มๆเนี่ยมันพุ่งขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูภาพสี่ห้าองศานิดนึง ปัดเลยครับ ปัดเลย ปัดอีกครับ ปัดอีก
มีแค่นี้
อ่า โอเค หันทางโทษนะครับ โทษนะ หันทางนี้นิดนึง อ่า โอเค กล้องหามุมนิดนึงนะ หามุมนิดนึง ขยายครับ ขยายเยอะเลย อ่า อ่า ขยาย โอเค ดูออกไหมครับ
ดูออกเลยค่ะ
โอเค โทษนะ โทษนะ โทษนะไอ้
จากมีฮัมหายไปเลย
ขึ้นขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิด อ่า โอเค เห็นเนาะ จากอันเนี้ยครับผม ก็คือว่ารูปนี้นะ ก่อนทำนะ จมูกคนไข้นะครับ พอลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เขาปูดออกไปเป็นฮัมใช่ไหมครับ แล้วเขาก็งุ้มลงไป เป็นลักษณะแบบเนี้ย คล้ายๆเหมือนจะงอยปากนกเนาะ อันนี้เห็นเลยนะครับว่ามันหายไปเลย กลายเป็นจมูกที่แบบมี slope แล้วก็เน้นพุ่งออกมา อันนี้เห็นชัดเจนมากเลยนะครับว่าต่าง นะครับผม โอเคแค่ลองกระจกขึ้นมาดูก็ได้ครับ เนี่ยลองดูเทียบกับรูปนั้น เห็นความต่างชัดเจนเลยเนาะ
หน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
ใช่ โอเค อันนี้ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ได้เลยครับผมก็โอเคสำหรับเคสนี้นะครับ ก็วันนี้นะหมอก็มาให้ดูนะครับผมเป็นเคสเสริมจมูกนะครับ แก้ปัญหาเรื่อง hump นะครับผมโดยการตะไบ hump แล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับทำให้ใบหน้าหวานขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปรับสัดส่วนของใบหน้าทำให้ช่วงกลางของใบหน้าเนี่ยเขาดูสั้นลงนะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าหน้าเขาดูหวานขึ้น เพราะว่าเดิมทีถ้าเป็นจมูกที่มี hump เยอะๆเนี่ย มันจะดูแข็งไปหน่อยนะครับไม่เหมาะกับจมูกผู้หญิงนะครับผมนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะอยากเสริมจมูกนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจมูกมีลักษณะแบบผิดปกติอะไรก็ตามนะครับผมสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆของพัสมนคลินิกนะครับผมโดยว่าหมอนี่ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
อันนี้ที่เห็นหน้าลูกค้าเหลืองๆไม่ใช่เลือดนะคะเป็นเบตาดีน
ใช่อันนี้เป็นเบตาดีนนะ เป็นเบตาดีน
ใช่เป็น
อันนี้อยู่ระหว่างผ่าตัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับ หมอก็มีเนื้อหาที่อยากจะมาแชร์ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ